The Truth เจาะลึกจริง
เจาะลึกจริงค่ะมาติดตามการคาดการณ์ม็อบสี่เมษาน่าจะจุดไม่ติดแกนนำไร้ราคานปช.แตกขณะจตุพรแสดงจุดยืนรักเจ้าแรมโบ้รู้ทันมีพรรคการเมืองขนคนช่วยค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาที่ทางด้านของนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปช.ได้มีการ Facebook Live Peace Talk ในหัวข้อวันที่ สี่ เดือน สี่ สี่โมงเย็นได้เวลาไล่ประยุทธ์ออกไประบุว่าการประกาศนัดหมายของนายอดุลเขียวบริบูรณ์ประธานญาติวีรชนพฤษภาสามห้าเริ่มมีพลานุภาพแม้ทุกสายตาต่างจ้องมองตนจะขับเคลื่อนต่อไปอย่างไรซึ่งตนได้อธิบายชัดเจนว่าตนเป็นคนเดือนพฤษภาคนหนึ่งเมื่อประธานคณะกรรมการญาติวีรชนได้เชิญชวนให้เข้ามาร่วมและประเมินสถานการณ์บ้านเมืองว่าอยู่ในจุดขั้นวิกฤตแล้วจะนิ่งดูดายได้อย่างไรโดยได้ยึดโมเดลพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่เป็นเรื่องระหว่างประชาชนกับเผด็จการดังนั้นตนรู้ว่าตนต้องเจออะไรในสถานการณ์นี้ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาในเวทีเสวนาสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยจัดโดยคณะญาติวีรชนพฤษภาสามห้า สภาที่สาม และเครือข่ายองค์กรประชาธิปไตยซึ่งมีนักกิจกรรมทางการเมืองนักเคลื่อนไหวทางการเมืองตัวแทนภาคสังคมเข้าร่วมระดมความเห็นเพื่อเป็นทางออกของปัญหาการเมืองไทยโดยมีเนื้อหาสำคัญที่เห็นร่วมกันคือสร้างการเคลื่อนไหวเพื่อเปลี่ยนแปลงรัฐบาลและแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยมีนายไทยกรพลสุวรรณนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนายการุณสายงามอดีตสวบุรีรัมย์นางสาวณัฐฐามหัฒนานักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเมืองนายวีระสมความคิดเลขาธิการต่อต้านคอร์รัปชันนายสุวิทย์สุมานนท์ประธานสมาพันธ์คนงานรถไฟไทยและนางลัดดาวัลย์ตันติวิทยาพิทักษ์เลขาธิการองค์กรกลางเพื่อประชาธิปไตยได้มีการเข้าร่วมเสวนาในครั้งนี้ด้วย ต่อมาทางด้านของนายณัฐวุฒิใสยเกื้อเลขานปช.เพื่อนร่วมรบกับนายจตุพรแถลงคืนสู่อิสรภาพซึ่งมีแกนนำนปช.เข้าร่วมทั้งธิดาถาวรเศรษฐ์อดีตประธานนปช.ก่อแก้วพิกุลทองและนายแพทย์เวงโตจิราการพวกเขาได้ตอบคำถามต่อการร่วมเรียกร้องกับอดีตประธานนปช.ว่าไม่มีการชักชวนให้ร่วมเคลื่อนไหวพร้อมทั้งยืนยันว่าองค์กรนปช.ไม่เคยตั้งวงคุยกันเรื่องนี้อย่างไรก็ตามค่ะนี่ก็แสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งของคนในกลุ่มระดับแกนนำเสื้อแดงย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้ ห้าสิบเจ็ด มีกิจกรรมส่งน้ำพระและรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ซึ่งในงานที่ว่านี้มากล้นไปด้วยบรรดามวลชนที่ยังเหนียวแน่น โดยมีนายวีรการมุกสิกพงศ์ประธานนปช.คนแรก นายณัฐวุฒิใสเกื้อ ธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานนปช.คนที่สอง หมอเหวงโตจิราการ และก่อแก้วพิกุลทอง แต่ไร้เงาของนายจตุพรพรหมพันธ์ ทั้งได้กล่าวกับคนเสื้อแดงว่าตนพร้อมด้วยแกนนำที่มาปรากฏตัวในวันนี้ยังเป็นนปช.และไม่คิดเปลี่ยนแปลงอุดมการณ์ไปเป็นอื่น ล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ทางด้านของนายไพศาลพืชมงคล อดีตที่ปรึกษาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ได้มีการโพสต์ข้อความลงบน Facebook ถึงกรณีม็อบของนายจตุพรในวันที่ สี่ เมษายนนี้ว่า จับตาม็อบรวมสี สี่ เมษายน หนึ่ง ม็อบนี้ไม่ใช่ม็อบเสื้อแดงหรือม็อบนปช.เหมือนในอดีต สอง ม็อบนี้ไม่ใช่ม็อบกาเหว่า สาม ม็อบนี้ไม่ใช่ม็อบล้มเจ้า สี่ ม็อบนี้ไม่เกี่ยวกับคุณทักษิณ แต่เป็นม็อบรวมสีรวมทุกคนที่ต้องการขับไล่พลเอกประยุทธ์ ถ้าไม่เห็นความจริงดังกล่าวนี้ ก็ให้ดูตัวอย่างเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา และไม่มีวันที่จะเป็นดังเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ เห็นการทำ ไอ โอ หลอกชาวบ้านว่าเป็นม็อบนปช.บ้าง ม็อบคุณทักษิณบ้าง ม็อบกาเหว่าบ้าง หรือเป็นม็อบนปช.บ้าง ไม่เข้าท่าครับ คืนทำแบบนี้ลูกพี่จะหนีออกนอกประเทศไม่ทันนะครับ และที่ต้องจับตาควบคู่กันก็คือม็อบกาเหว่าจะมาเข้าร่วมด้วยหรือไม่ ถ้าไม่เข้าร่วมก็จะเผยโฉมคนอยู่เบื้องหลัง ทั้งฝ่ายการเมืองและฝ่ายกาเหว่าว่าเป็นนักล่าอาณานิคม เพียงแต่ปั่นให้จิ้งหรีดเดินกันคนละบท หรือถ้าเข้าร่วมยังจะมาชนเจ้าต่อหรือไม่ ถ้าชนก็จะเกิดสองม็อบตีกัน เข้าทางนักล่าอาณานิคมใหม่ ถ้าไม่ชนเจ้าก็เข้าลักษณะ แสวงจุดร่วม สงวนจุดต่าง ต้องจับตาดูตรงนี้ให้ดี อย่างไรก็ตามค่ะ ถ้าเราย้อนไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็มีภาพปรากฏออกมาเป็นภาพของนายจตุพรค่ะ ที่ได้มีการสวมเสื้อสีเหลือง เข้าร่วมพิธีรับหมวก และผ้าพันคอพระราชทาน ต่อเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลายคนค่ะก็ตั้งคำถามว่านายจตุพรเปลี่ยนแปลงความคิดมาอยู่ข้างสถาบันแล้วหรือ นายจตุพรค่ะก็ยังบอกว่าผมไม่เคยคิดถึงระบอบอื่น ผมมีความเชื่ออย่างเดียวคือ ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และผมก็ยึดแนวทางนี้มาโดยตลอด แต่ว่าการต่อสู้ในช่วงเวลานับสิบกว่าปีที่ผ่านมา เรามีความแตกต่างกันทางความคิด ผมพยายามจะร้องขอว่าความคิดเห็นที่แตกต่างระหว่างกันนั้น จะยังดำรงอยู่ต่อไปได้ แต่ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นจะต้องเทิดไว้เหนือหัว อย่างไรก็ตามสำหรับการเคลื่อนไหวและการชุมนุมในวันที่ สี่ เมษายนนี้ สะท้อนให้เห็นว่าม็อบน่าจะจุดไม่ติดค่ะ เพราะจากคนที่เข้ามาร่วมในครั้งนี้หลายคนมองว่าไม่มีชื่อไม่มีราคา อีกทั้งยังไม่มีมวลชนในมือ ส่วนทางด้านของโบณัฐฐามหัฒนานักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเมือง ก็ได้ออกมาบอกว่าจะไม่เข้าร่วมม็อบดังกล่าว เพียงแต่ในวันที่มีการเสวนาเวทีสามัคคีประชาชนนั้นเป็นเรื่องปกติเวลาได้รับเชิญไปสัมภาษณ์หรือร่วมเสวนาไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใดจัด ปัจจุบันโบร่วมขับเคลื่อนอย่างเป็นทางการกับกลุ่มเดียวคือภาคีเพื่อรัฐธรรมนูญประชาธิปไตย โบเคารพและส่งเสริมการใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกอย่างสันติของทุกกลุ่ม ที่ให้เกียรติกับความแตกต่างหลากหลายในสังคม ทั้งนี้ค่ะทางด้านของนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรียังได้กล่าวถึงม็อบวันที่ สี่ เมษายนนี้ไว้ด้วยว่า ผมได้ข่าวว่าจะมีพรรคการเมืองที่กลัวจะมีมวลชนมาร่วมกับนายจตุพรน้อย อาจอยู่เบื้องหลังสนับสนุนขนคนมาร่วมชุมนุม จึงขอให้ฝ่ายความมั่นคงติดตามการเคลื่อนไหวในพื้นที่ต่างจังหวัด โดยตนมั่นใจว่าหากเป็นการชุมนุมตามธรรมชาติปกติ เชื่อมั่นว่าคนเสื้อแดงจะคิดได้ไม่มาร่วม